แอสตันวิลล่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนเลสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ได้หรือไม่ Fox Issue ครับ ประเด็นจิ้งจอกวันนี้ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Football Station นะครับ ตอนแรกเนี่ยว่าจะมาลองมาพูดเกี่ยวกับ ทำแปลบทสัมภาษณ์ของมาเรสกาก่อนเกมกับเบอร์มิงแฮม แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ มีประเด็นที่มันน่าสนใจกว่า ก็เลยอยากเอาหยิบยกประเด็นของแอสตันวิลล่ามาคุยกันทุกคนหลังจากที่ เมื่อวานเนี่ยอ่ะนอกจากรอแดงเดือดใช่ไหมก็มีดูอ่ะวิลล่ากับ เบรนท์ฟอร์ดไปอะไรเงี้ย เฮ้ย ตอนแรกเว้ยคิดว่าวิลล่าจะสะดุด เอ้า กลายเป็นว่า เฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง ทำให้ตอนนี้นะครับแอสตันวิลล่า สิบเจ็ด เกม มีอยู่ สามสิบแปด คะแนนนะครับ ตามหลังจ่าฝูงนอนเพียงแค่แต้มเดียวฮะ มันเลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่าวิลล่ามันจะลุ้นแชมป์แบบจริงจังวะ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะ ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งเลยที่ผมกล้ารับประกันและผมก็ยืนยันยืนกรานมาตลอดว่าอูไนเอเมรี่เป็นคนที่เก่งมากนะครับ โค้ชของแอสตันวิลล่า ตั้งแต่เขาทำเซบีย่าแชมป์ยุโรปถ้วยเล็กสามปีติด ไม่ใช่ใครทำได้ง่ายๆ หรือเป็นแชมป์ยูโรป้ากับ บียารีอันอย่างเงี้ย แต่ตอนที่อูไนเอเมรี่มาอังกฤษรอบแรกที่มาอาร์เซนอลที่มันดูเละ คือตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องของการสื่อสาร ผมเป็นคนหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่า แม้ว่าอูไนเอเมรี่เขาอาจจะไม่ไม่ใช่ระดับ world class แบบอันเช่แบบเป๊ปคล็อปหรอก แต่ก็เป็นคนระดับ top คนหนึ่งอะสำหรับซูเปอร์อูไนเอเมรี่อะ ผมเลยบอกเลยว่าวิลล่าชุดนี้น่าสนใจนะครับ แล้วมันทำให้นึกถึงเลสเตอร์ปีนั้นเลยว่าเฮ้ยคุณมาเรื่อยๆคุณมาเรื่อยๆแบบคุณไม่ได้จับตามองอะไม่ได้ถูกจับตามองอะ แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งทุกคนที่แอสตันวิลล่าคุณต้องเลือก หรือคุณต้อง คิดว่าคุณจะชั่งน้ำหนักยังไงดี การที่แอสตันวิลล่ามีถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกอยู่ครับ นี่มันจะคือหนึ่งปัจจัยเลยว่า คุณจะเลือกยังไง คุณเหยียบเรือสองแคม คุณมีโอกาสพลาดทั้งคู่ คุณอาจจะมีโอกาสแผ่วก็ได้ หรือคุณจะคิดว่าเอาแบบ อย่างน้อยอ่ะประคองประคองให้ติด เหมือนจะ top five ใช่ไหมหรือ top four วะที่ว่าปีหน้าไปแชมเปี้ยนลีกอ่ะ อันดับห้า ห้าอันดับสี่อันดับเนี่ย ติดเกาะเกาะไปก่อน แล้วก็ในคอนเฟอเรนซ์อ่ะก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้ไกลที่สุด อาจจะต้องแบบนี้ไหม และอีกหนึ่งปัจจัยที่แอสตันวิลล่าต้องระวัง ถ้าเกิดมีตัวเจ็บตัวสำคัญสำคัญเจ็บเนี่ย จะเป๋ได้ แต่ถ้าแอสตันวิลล่าไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรืออะไรนะ บอกได้เลยมีโอกาสเป็นเหมือนเลสเตอร์ ปีที่แล้ว เอ้ย ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ ปีที่เป็นแชมป์ก่อนหน้านี้นะ นะครับ ปีที่แล้วอะไรวะ ปีที่แล้วตกชั้นบ้าบอนะครับ นั่นแหละ คือ แอสตันวิลล่าของอูไนอ่ะ น่าสนใจมาก นะครับ เพราะตอนนี้มันผ่านมา ผ่านมาเกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับ สามสิบแปด เกมใช่ไหม ครึ่งทางคือ สิบเก้า แอสตันวิลล่าเกาะกลุ่มอยู่หัวตาราง top four นะครับ และมีแต้มห่างจากอันดับห้าสเปอร์เนี่ยถึงห้าคะแนนนะ ก็คือสองเกมอ่ะ ก็เลยมองว่าวิลล่าเนี่ยไปเรื่อย ถ้าถามส่วนตัว ถ้าถามในมุมที่เราเป็นแฟนเลสเตอร์นะ เราอยากให้วิลล่าได้แชมป์หรือเปล่า พูดด้วยความสัตย์จริงเลย ไม่ เพราะเราไม่อยากให้วิลล่ามันมาได้แชมป์เท่ากับเรา ไม่อยากให้ทีมจากมิดแลนด์อะมาแชมป์พรีเมียร์ลีกเท่ากับเรา พวกแบบฟอเรสต์วิลล่าอะไรพวกเนี้ย วูฟอะไรพวกเนี้ยไม่อยากให้มันมาเป็นแชมป์ เพราะมันจะเป็นแชมป์หนึ่งสมัยแชมป์พรีเมียร์ลีกหนึ่งสมัยเท่าเลสเตอร์ซิตี้ แต่บอกเลยทีมจากแถบมิดแลนด์พวกแบบ วิลล่าเลสเตอร์ฟอเรสต์อะไรพวกเนี้ย มันจะมีอะไรพิเศษของมันอยู่นอตติงแฮมฟอเรสต์เคยเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพสองสมัยนะครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ปี แปดสิบ แอสตันวิลล่าเคยเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือยูยูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปัจจุบันเนี่ยหนึ่งสปะหนึ่งสมัยในปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ เลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเขาบอกกันว่า miracle champion เป็นแชมป์แบบปาฏิหาริย์ในปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เราก็สร้าง เทพนิยายอะไรกันมาเยอะในแถบเนี้ย เพราะฉะนั้นนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าแอสตันวิลล่าสามารถเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกใน ในปีนี้ได้ มันจะเป็นอะไรที่ผม respect มากๆ ถึงผมจะไม่อยากให้วิลล่าเป็นนะ แต่ถ้าสมมติผมกล้าพูดในไลฟ์วันนี้เลยว่า ในคลิปไม่ใช่ไลฟ์ในคลิป สิบแปด ธันวาวันนี้เลยว่า ถ้าวิลล่าเป็นแชมป์ผมก็จะยินดีด้วย แม้ว่าลึกๆแล้วเราก็ไม่อยากให้มันมาได้แชมป์เท่าเลสเตอร์หรอก แต่ถ้าวิลล่าเป็นแชมป์จริงๆ ผมจะยินดีด้วย แต่เอาจริงๆแล้วมันก็ต้องยังดูไปอีกเนอะเพราะมันก็มีอีกเส้นทางยังอีกยาวไกล แต่สุดท้ายไม่ว่าใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกผมก็ไม่รู้ แต่ผมจะลุ้นให้เลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์แชมเปี้ยนชิพครับ ปิดดีฮะ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ